พลายเพชฌฆาตตอนที่ 4 ล่าไอ้งาเบี่ยง ดวงอาทิตย์ลอยอยู่เหนือทิวดงสูง แสงแดดตอนบ่ายแก่เริ่มอ่อนล้านกกระลางหัวงอกร้องถั่วถั่วสนั่นกอดงซาง ลมเย็นป่าโชยวูบปะทะเสื้อชุ่มเหงื่อแห้ง คราบสากเกลือวาดเส้นขยุกขยิกบนเสื้อหนังเหนียวเหนอะหนะเพราะความมุ่งมั่นค้นหารอยไอ้งาเบี่ยงสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด เขาจึงไม่สนใจแม่ผึ้งใหญ่ผึ้งมิมบินตอมดูดคราบเหงื่อบนหลังเสื้อซอกคอ ตรวจดูงานอย่างละเอียดอีกหนมันข้ามด่านจุดไหนไปแล้วบ้าง พลานโงนหน้าตื่น แม้จะอยู่ในช่วงปลายเดือนเมษายน แต่ฝนต้นฤดูเทกระสาค่อนข้างหนักเมื่อปลายเดือนมีนาคม ดินดำในดงยังอมความชุ่มชื้นอยู่มาก รอยโคลงช้างจึงปรากฏเด่นชัด นำพาพลานปันกับพลานโงนผ่านเข้าดงไม้แต้วในรัศมีเขาหินเหิบ แสงกับศิลเจ้าของถิ่น ชี้บอกพลานปันมองที่ต้นมะม่วงป่า ผลดอกจนปลายกิ่งลู่ยอยเขานั่งซุ่มอยู่เพียงครู่หนึ่ง พลานโงนก็ท้วงติ่งผ่านลาเกง แสงไม่เคยล่าช้างเอาเหอะบอกหน่อยดองจุดใดมีกอลวกไผ่เตี้ยผักเสี้ยวช่องโคอาหารของช้าง แสงอึกอักแต่สินคิดได้เร็วกว่าเพื่อนชี้ที่เขาหินเหิบซึ่งต้นสนยืนโดดเด่นอยู่บนสันเขา เส้นใบเขียวดังผู้ต้านสายลมแรงไหวซูซาสินบอกเสียยืดยาวหน้าทำหินเหิบสีนปันต้นผักเสี้ยวหลายกลุ่มบางทีโชคเข้าข้างเจอหมีควายกินผักกูดอยู่ริมลำธารแต่แสงก็ว่าคิดเสนอความเห็นใกล้ตัวข้าคิดคนเดียวนะช้างคงหลุดกินลูกมะไฟสุก คำบอกเล่าของพลานล่ากวางทำเอาพลานล่าช้างตาโต พลานปันรีบถามขึ้นมา แสงเคยเห็นต้นหรืออยู่ไกลไหมล่ะ แม่ก็ฝากเขาหินเหิบ แสงชี้ที่ภูเขาเตี้ยบริวารเขากระทิง สายลมแรงโชยเลือนใบสีเขียวคลางพึมอยู่รอบต้นมะม่วง นกเขาเป้าแตกฝูงผลึบที่หลังเขา ซึ่งผลมะไฟอยู่ณจุดนั้น ไม่ถึงครูสินขยันขยอพลานอาวุโส บ่ายมากแล้วหาที่พักนอนเถอะน่าจะได้ตามหารอยช้างเย็นใกล้ค่ำค่อยกลับมาที่พัก การตั้งปางพักนอนค้างแรมกลางดงนอกจากระแวงภัยเสือโคร่งก็ยังมีอสรพิษนานาพันธุ์ยุงมาลาเรียอันเป็นภัยมืดของพลาน สินตนกพลอยสัตว์ร้ายจู่โจมดังพรานรุ่นเก่าประสบมาแล้วเขาจึงให้ความสำคัญกับที่พักแรมปลอดภัย พลานปันกับพลานโงน เดินนำสองหนุ่มเจ้าของถิ่นเข้าซอกดงต่ำเขามองที่ต้นสนบนภูเขาเตี้ยเป็นที่หมายเลื่อนลงมาที่ก่อไม้สางเต็งลังถอดใบงามสลวยดังฉากเขียวโอบหัวโอบไทยขนานกับลำธารซึ่งต้นมะค่าลิงกับไม้อีกหลายพันยืนต้นผงาดอยู่โดยรอบ สิงกระซิบบอกพานโงนกับเพื่อนนั่งซุ่มอยู่หลังพุ่มกลุ่มน้ำหมอบเตี้ยบนตะลิ่ง เขาแฝงตัวลอดพุ่มเถาวัลย์ไปไกลมากกว่า100 เมตรนั่งเฉียงอยู่ที่หน้าถ้ำหินเหิบเพียงครู่หนึ่ง มั่นใจไม่มีเสือดาวและแม่หมีตกอยู่ในถ้ำ เขาผิวปากจอดเรียกหาเพื่อนพลาน รีบลุยพงหญ้าปล้องล็อกทึบโอบตะลิ่งลำธารข้ามเนินเขามาที่สินนั่งอยู่บนโขดหิน พลานปันมองหน้าอย่างชงน ชี้ที่ทางแคบแหวกต้นหญ้าออกเป็นช่องตรงไปที่หน้าถ้ำ เหมือนทางเดินกลางไร่จะใช่ด่านสัตว์ลอยหมูลอยกวางไม่มีเลย แสงตอบแทนเพื่อน ทางผีต้องเหลืองกลุ่มไอ้ปากับไอ้บู แสงหมายถึงปางผากับอิงบูอาศัยดงผีกองกอยกับดงหลายแห่ง แล้วแต่จะมีหัวเผือกหัวมันนกสำหรับเผาและหมกเป็นไฟสำหรับเป็นอาหารหลักเขาจะไปนอนแรมณถิ่นนั้นไม่มีถิ่นอาศัยถาวร ป่าผางกับอิงบูพาครอบครัวมาพักอาศัยถ้ำหินเหิบขณะที่หัวเผือกบนที่ราบฝั่งตรงข้ามลำธารพอจะขุดเป็นอาหารได้บาง หมดหัวเผือกโตเขาก็จะย้ายถิ่นไปที่อื่น ไปที่ที่มีมันนกโตได้ขนาดนานหลายเดือนคาดคะเนต้นเผือกอ่อนลงหัวเขาก็จะหวนกลับมานอนพักที่ถ้ำหินเหิบขุดหัวเผือกแปลงเดิมยังชีพตามสภาพชาวป่า งั้นก็ได้การพลานปันรีบตัดสินใจ สินหุงข้าวข้างล่างนาถ้ำนั่นอิ่มมื้อเย็นเราไปนอนบนสันเขา คำสั่งของหัวหน้าพลานคึมขลังดังพูดภัยหลอกหลอนสินกระตือรือร้นอย่างเด็กที่มีแต่ร่างกายไร้มันสมองกับแววตา นกแก้วแตกฝูงพลึบพลับ นกเงือกกรามช้างหลายตัวบินผาบๆออกมาจากดงมะไฟเกาะที่กิ่งชิงชันกลบสำเนียงโขลงช้างซึ่งพลานปันคาดหมายพญาคชสารยืนซุ่มกินใบไผ่เตี้ยอยู่ชายดองแต้วขึ้นเป็นหย่อมหญ้าเรียงรายกันไปตามร่องเขาหลังดงมะไฟ พลานปันปีนขึ้นหน้าผาไม่สูงมากนัก มองสำรวจบนสันเขา มองลงมาที่ไหล่เนินหน้าถ้ำหินเหิบฟังเสียงนกแก้วร้องสนั่นดง บินฉวัดเฉวียนเหนือพุ่มมะไฟ เขารีบลงมาข้างล่าง ผ่านโงนหน้าตาตื่นชี้ไปทางหน้าผา ขณะมึงอยู่บนสันเขาไอ้โคหอนโวกเหมือนหมากูวูเหมือนเด็กเลี้ยงควาย ไอ้โคก็ใช่ อีโกก็ถูกเรียกทำมูลหรือลิงผายังได้ สีหน้าของศิลบอกความตระหนกไอ้ท้องเล่าเรื่องข้าฟังตัวโตบางตัวเท่าเด็ก3 ขวบนิสัยดุตามัตตะพุ่มยังหนีมันเสียงนกสงบลงไปแล้วเหลือแต่ลิงผาเจ้าของถิ่นลองโวโคโคกกังวานทิ้งช่วงห่างบางถี่บางอยู่ที่ดงมะไฟ ส่วนสำเนียงช้างบางเชือกคลางหึมกลัวเสียงไม้ไผ่หักผาง บอกตำแหน่งโขลงช้างของไอ้งาเบียงหรืออาจจะเป็นโขลงช้างอื่นซึ่งกำลังหักกิ่งไม้สดอยู่ที่ชายดงเตว สินเดินพลานมองดงต่ำป่าสูงอยู่อย่างวันๆปฏิเสธที่จะหุงข้าวมื้อเย็นที่หน้าถ้ำหินเหิบ เขาถอด11 มม.ที่เสียบไว้กับพกเอวด้านซ้ายตรวจดูหัวทองเหลืองยังเหน็บอยู่กลางลำเพิงครบถ้วนเสียบลงในพกเอวตามเดิม สินเดินตามพลานงุนเลี่ยงดงมะไฟ ถึงชายดงกอไผ่โอบลำธารเขาก็เผชิญหน้ากับโขงช้าง พลานปันกับแสงแยกเข้าดงณตำแหน่งสายน้ำในลำธารไหลลงที่ช่องหินดังกลางวานโคลกเขาคาดว่าช้างพลายคงอยู่ห่างจากโขลงประมาณ500 เมตร อยู่ณที่ดงกอไผ่เตี้ยปนกอไผ่สูงขึ้นเป็นหย่อมกว้างทอดยาวโอบชายดงเตวขณะที่ช้างหลายเชือกลูดใบไม้เสียงซ่ากลาวอยู่ริมลำธารไหลอ้อมเนินสูง ผ่านเข้าดงว่านขอทองสิงกับพลานโงนแฝงตัวเกือบถึงดงตะโก ผึบพับ ใบหูช้างกระพือลมดังคำเสียดเย้ยอันพลิ้งโสดกังวานชัดเจนไล่เลี่ยกับกิ่งใบสดหักกลวบต่อมาก็มีเสียงพลัดพลัด นั่นคือปลายงวงจับกิ่งไม้ฟาดที่ต้นขา หากตัวบุ้งขนยาวบุ้งกระทู้เกาะแน่นอยู่ใต้ใบหู งูเขียวหางไหม้เลื้อยปนอยู่ที่กิ่งและใบสดทั้งหนอนและงูก็จะหลุดด้วยแรงเหวี่ยงก่อนที่ช้างจะซุกใบไม้ปากเคี้ยวกลืนมันเป็นธรรมชาติของช้างทุกเชือกไม่เบียดเบียนสัตว์เล็กกว่า ช้างเชือกหนึ่งคลางอ๋อแอสองสามเชือกคลางหึมเปล่น หยอกเล้ากันในหมู่ช้างรุ่นใบหูหลายคู่สะบัดผึบผับสอดรับกับกิ่งไม้ไผ่หักโผงผางไปทางทิศตะวันออก พลานง่วนกับสินแฝงตัวอยู่หลังกอผูลากต้นไม้ขนาดใหญ่พวกเขา ได้ยินเสียงกิ่งสอดหักกลวบหลังย่อมดงตะโก อาจเป็นช้างสีดอหรืออาจจะใช่ช้างพลายงาสวยก็เป็นได้คลานลอดพุ่มหนามดอนโผล่ที่ล้มไม้ต้นหนึ่งกลางพงหญ้ากาบบอนได้ยินเสียงสวบๆอยู่ข้างหน้าต่อมาต้นวัวแดงตัวเท่าต้นขาถูกเบียดเอียงวูบสินกระซิบถามพานโงน ข้าเห็นแต่หางแกว่งเปะปะน่าเห็นถนัดหรือ ปลายงาแกว่งอยู่หลังพุ่มน้ำต้องไปที่ต้นมะไฟ พลานโงนพยักหน้าขณะพุ่มน้ำไหวยวบยับมาถึงกิ่งมะไฟ ไอ้โคหรือลิงผาหลายตัวลองโหวขอกขอก ทิ้งช่วงเพียง 2-3 อึดใจ เสียงหอนโจ้คล้ายเสียงหมาป่าหอนรับกันเป็นทอดๆในตอนรุ่งอรุณ พุ่มใบเถาวัลย์กังวานกลาวหลายจุดไกลออกไปที่หลังเขาวิเนิบ พลานงวนยื่นปลายกระบอกปืนแหวกใบพืชป่าที่ล้มมะไฟ พวงผลดอกห้อยระยาจากโคนกิ่งลงมาถึงปลายกิ่งนกพลิกขนสีเขียวพลายเหลืองดังขนนกยูงจิกผลสีเหลืองอมแสดล่วงเปปะ จะงอยปากอมเนื้อในขยอกหยึกหยึกลงคอขณะที่ช้างเอื้อมปลายงวงปลดขั้วทั้งพวงใส่ปากเคี้ยวบับบับ ประมาณ5 นาทีให้หลัง แสงแดดล้าลอยอยู่หลังทิวดงกอไผ่ ไล่เงาท่าบนพงกอหญ้ากาบบอน ลมมาไฟเริ่มดำสลัวหน้าผาเนื้อตัวมือมาเดินเบานุ่มนวลผละมะไฟตอนแรก งาสีขาวนวลครีมจึงพ้นจากพุ่มหนามบังภาพลีลาภูมิฐานควบความสง่าของพญาคชสารก็ปรากฏชัดเจน พงหญ้ากาบบอนเน่นเครียดบังขึ้นมาถึงครึ่งขาอวบใหญ่ หากวัดความสูงจากปลายเท้าหน้าขึ้นมาถึงโหนกคอสูงประมาณ13 ฟุต สีข้างนูนลาดเอียงรับกับกระดูกสันหลังโค้งลงมาถึงโคนหางเกวงเปปะ ดูทึบทึมดังหน้าผาเขาวินเหิบ ผิวหนังทุกส่วนยังตึงแน่นบอกอายุอยู่ในวัยหนุ่มปลายงาช้างเอียงซ้ายต่ำแต่งาขวาเชิดขึ้นจนสังเกตได้เห็นชัด ซึ่งเป็นจุดเด่นที่พรานตั้งชื่อมันว่าไอ้งาเบี่ยง พรานบางคนเรียกว่าไอ้งาเอียง ร่างทรหดบึกบึนของพญาคชสารงดงามลงตัวปลายงวงรวบและบิดปลิดขั้วผลมะไฟใส่ปากเคี้ยวหยับๆขณะที่สัตว์ตัวน้อยอาจจะเป็นเก้งกวางสมันสีข้างผุบโผล่อยู่ฟากหลังของไอ้งาเบี่ยง มันเก็บกินผลไม้ที่หล่นเกลื่อนเพราะพญาคชสารกับเก้งกวางกระทิงเอื้อน้ำใจให้กันโดยธรรมชาติเงากอไผ่หลายกอท่าพงหญ้ากาบบอนใต้ลมมะไฟสลัวดังย่ำพลบพ่อไก่ป่าขันเจ้ยเจ้วอยู่หน้าผาหินเหิบเตือนฝูงของมันว่า ประมาณหนึ่งครู่ก็จะมืดค่ำพรานปันผิวปากจอดอยู่ทางทิศตะวันออกเป็นที่ที่มีช้างรุ่นคลางเป็นหึมจบลง รหัสของพรานปันก็คือกังวานครั้งที่สอง เสียงกังวานดังขึ้นมาพรานง่วนผิวปากจอดเพียงสองครั้งตอบรับยังไม่ถึงครั้งที่สามสายลมป่าก็โยกยอดไม้คลางพึมพำหลายจุด ไอ้งาเบี่ยงหยุดปลิดขั้วพวงมะไฟ ใบหูแกว่งผึบผับตามปกติที่ผึ่งกลางขวางคอปลายจมูกยาวชูล้นแกว่งซ้ายเอ็นขวาควานหากินความตาย ในขณะที่ช้างรุ่นคลางออแอหยอกล้อกันสบายใจเฉิบช่ำ มันก็สยบเสียงดังป่าว่างเปล่าเมื่อลมแรงโชยฉิวลงมาจากยอดเขาบนหินเถิบพันผวนลงมาที่เนินเขาพุ่มใบทับบุงกับชิงชันคลางพึมพำซ้ำเติม ข้างหลายตัวร้องโคลกคลากอยู่บนกิ่งสูงนั้นกระโดดตัวปิวขึ้นไปบนกิ่งประดู่ฝั่งตรงข้ามกับลำธารไม่ถึงครู่สายลมก็สงบแต่ไอ้งาเบี่ยงก็ยังยืนยันนิ่งปลายงวงชูล้นควานหากลิ่นศัตรูมาจากทิศทางใดแน่พลานง่วนกับสินพลาดในการประเมินความดุร้ายของช้างพลายเขาจึงไม่ได้ขยี้ใบสะเดาสอดพรมเสื้อกางเกงและผิวหนังเพื่อพลางกลิ่นตัว เมื่อสายลมโชยครั้งที่สองแม้มันจะเบากว่าครั้งแรกแต่กลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวพลานก็ฟุ้งกระจายตามสายลมจมูกยาวของไอ้งาสัมผัสหนึ่งวูบคำรามอย่างกึกก้องเปล่นออกมา ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวของพลายเพชฌฆาตในตอนล่าไอ้งาเบี่ยง เรื่องราวในตอนต่อไป มีชื่อเรื่องว่าเผชิญโขงช้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับ